หลายคนที่พยายามหมุนสะโพกแล้วตีเข้าลูกไม่ได้เนี่ย อาจจะเกิดจากการที่หมุนปุ๊บเนี่ย น้ำหนักยังอยู่บนเท้าขวาแบบนี้นะครับสะโพกจะมีการหลบมาด้านขวาแบบนี้ ทำให้เวลาตี ไม้ลงไปที่พื้นก่อนที่จะโดนลูกนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้เช็คง่ายๆ โดยการเอาไม้กอล์ฟนะมาทาบไว้หน้าเข็มขัด เสร็จแล้วจัดมุม set up แบบนี้นะครับ โอเคเวลา backswing นะครับเรามีการเปิดสะโพกไปเล็กน้อยนะครับ ขาขวายังงออยู่แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเวลา downswing นะครับอยากให้รู้สึกว่าปลายก้านฝั่งด้านขวานะครับ หมุนเคลื่อนที่มาอยู่บนเท้าซ้ายพอดีแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งการหมุนสะโพกที่พอดี แล้วก็มีการถ่ายน้ำหนักมาด้านซ้ายเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเราขึ้นไปปุ๊บแล้วเราหมุนมาแบบนี้ก้านไม้เนี่ยจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยมันจะแช่อยู่ด้านขวามากเกินไปครับ จะทำให้ตีหลังลูกได้ค่อนข้างง่ายนะครับ โอเค ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ ขึ้นปุ๊บ บิด ให้ก้านไม้อยู่บนเท้าซ้ายนะครับ จะสามารถทำให้เรายืนจบวงอยู่บนเท้าซ้ายได้นิ่งด้วยครับ เพราะว่าถ้าเราหมุนไปแล้วก้านอยู่ตรงกลางแบบนี้เวลาจบวงเนี่ยน้ำหนักมันจะลงอยู่ด้านเท้าขวานะครับ มันจะทำให้เรายืนนิ่งไม่ได้ โอเค ทีนี้เราลองสวิงเบาๆก่อนนะครับ ขึ้นไม้ หมุนสะโพกไปบนเท้าซ้าย ปุ๊บหมุนสะโพกไปบนเท้าซ้าย ปุ๊บ โอเค แล้วก็ลองตีไม่ต้องแรงครับ ลองตีแค่เบาๆอย่าหมุนสะโพกไปบนเท้าซ้ายได้ปุ๊บ อืมเราก็จะได้ feel การยืนจบวงที่นิ่งด้วยครับ แล้วก็มุมเข้าลูกก็จะเป็นไม้ก็มาโดนลูกแล้วกดลงไปที่พื้นแบบพอดีนะครับ มันจะไม่ตีอัดลงไปหลังลูกครับ